เคยสงสัยกันไหมครับว่าเงินภาษีที่เราทุกคนจ่ายไปเนี่ยประเทศเขาเอาไปทำอะไรบ้าง แล้วมันมีกฎเกณฑ์อะไรมาควบคุมหรือเปล่า วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันครับ มาลองทุบกระปุกออมสินของชาติ แล้วดูแบบพร้อม ๆ กันเลยว่าประเทศไทยบริหารจัดการเงินสาธารณะกันยังไง คำถามแรกเลยก็คือประเทศทั้งประเทศเนี่ยเขาจัดการเงินกันยังไง คือมันคงไม่เหมือนการทำบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนตัวแน่ๆใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมีระบบและโครงสร้างที่ชัดเจนคอยกำกับดูแลอยู่ครับ และทุกอย่างเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากคู่มือเล่มนี้เลยครับ นี่คือระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณรายจ่ายของไทยฉบับที่เป็นทางการ ซึ่งเริ่มใช้มาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และนี่แหละครับ คือแหล่งข้อมูลหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ โอเค เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ วันนี้เราจะคุยกัน สี่ เรื่องหลักๆ ครับ เรื่องแรกคือคู่มือการใช้เงินสาธารณะ สอง คือประเภทรายจ่าย ห้า หมวดหมู่ สาม คือวิธีการโอนย้ายงบประมาณ และสุดท้ายคือทำไมกฎเหล่านี้ถึงสำคัญ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย คู่มือการใช้เงินสาธารณะ หรือจะเรียกว่าเป็นรากฐานของการใช้จ่ายที่ตรวจสอบได้ก็ได้ครับ เป้าหมายหลักๆของกฎเกณฑ์พวกนี้เลยนะฮะ ก็เพื่อให้แน่ใจว่าการใช้จ่ายเงินสาธารณะทุกบาททุกสตางค์เนี่ย มันมีประสิทธิภาพโปร่งใส และก็ทำตามกรอบการทำงานที่ชัดเจนเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดครับ ต่อมาในส่วนที่ สอง เรามาดูกันว่า แล้วเงินมันถูกแบ่งไปที่ไหนบ้าง มาทำความรู้จักกับประเภทรายจ่าย ห้า หมวดหมู่หลักๆ กันเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า เงินของประเทศเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น ห้า ถังหลักๆ ก็จะมีงบบุคลากร งบดำเนินงาน งบลงทุน งบเงินอุดหนุน แล้วก็งบรายจ่ายอื่น เดี๋ยวเรามาเจาะดูกันทีละถังเลยครับ เริ่มจากงบบุคลากร อันนี้ง่ายมากครับ พูดง่ายๆก็คือเงินเดือน ค่าจ้าง แล้วก็ค่าตอบแทนทุกอย่างของเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมดเลย ต่อมาคืองบดำเนินงานครับ อันนี้ก็เหมือนกับค่าใช้จ่ายที่ทำให้ออฟฟิศของรัฐเดินต่อไปได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าวัสดุ ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าบริการต่าง ถัดไปคืองบลงทุน อันนี้จะต่างออกไปหน่อยครับ เป็นเงินที่เอาไปใช้สร้างของใหญ่ ๆ ที่อยู่ได้นานๆ อย่างการสร้างตึก สร้างถนน หรือซื้อที่ดินอะไรแบบนี้ครับ ส่วนงบเงินอุดหนุน ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นเงินอุดหนุน คือเงินที่รัฐให้หน่วยงานอื่นไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรเอกชน เพื่อทำภารกิจที่กำหนดไว้ครับ และสุดท้ายครับงบรายจ่ายอื่น อันนี้เป็นเหมือนเอ่อถังเบ็ดเตล็ดครับ อะไรที่ไม่เข้าพวกกับสี่ถังแรกก็จะมาลงที่ถังนี้แหละครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามี ห้า ถังคำถามต่อมาก็คือ แล้วย้ายเงินข้ามถังกันได้ไหมนะ มาดูกันในส่วนถัดไปเลยครับ เรื่องหลักการความยืดหยุ่นของงบประมาณ สไลด์นี้เทียบให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยการโอนเงินเหลือจ่ายจากโครงการที่ทำเสร็จแล้วไปให้โครงการอื่นที่มีเป้าหมายคล้ายๆกัน อันนี้ทำได้แต่ต้องได้รับอนุมัติจากสำนักงบประมาณก่อนนะครับ แต่ที่เขาจำกัดอย่างเข้มงวดเลยก็คือ การย้ายเงินจากหมวดอื่นมาโปะที่งบบุคลากร หรือเอาไปสร้างตำแหน่งงานใหม่ตามใจชอบ ซึ่งนี่เป็นเหมือนเบรกสำคัญเลยครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ภาครัฐขยายตัวใหญ่เกินความจำเป็น และนี่คือประโยคที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ ในระเบียบเขียนไว้ชัดเจนว่า การโอนเงินต้องไม่ขัดต่อวัตถุประสงค์เดิมของงบประมาณที่ได้รับอนุมัติ พูดง่ายๆก็คือ จะโยกย้ายเงินยังไงก็ได้ แต่ห้ามหลุดไปจากเป้าหมายเดิมที่ตั้งไว้เด็ดขาด โอเคครับมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วทำไมกฎพวกนี้มันถึงสำคัญล่ะ แล้วมันเปลี่ยนจากแค่ตัวหนังสือในกระดาษไปเป็นผลลัพธ์จริง ๆ ได้ยังไง คำตอบก็คือกฎเกณฑ์กับการแบ่งหมวดหมู่ที่ชัดเจนแบบนี้เนี่ยมันคือรากฐานสำคัญที่สุดของความโปร่งใสทางการคลังเลยครับ เพราะระบบที่มีโครงสร้างแบบนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถติดตามการใช้จ่ายเงินสาธารณะได้ง่ายขึ้น ถ้าให้สรุปง่ายๆเป็น สาม สเต็ปนะครับ หนึ่ง. จัดหมวดหมู่ คือแบ่งเงินใส่ถังให้ชัดๆเลย สอง. วางกฎเกณฑ์ คือมีกติกาที่เข้มงวดว่าใช้เงินได้ยังไง ย้ายเงินได้แค่ไหน และ สาม. ตรวจสอบได้ ซึ่งระบบทั้งหมดนี้มันสร้างเส้นทางการเงินที่ชัดเจน ให้เราทุกคนตามดูได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นมันคือสมการง่ายๆเลยครับ กฎที่ชัดเจนมันเท่ากับความรับผิดชอบที่ตรวจสอบได้ชัดเจน และสุดท้ายนี้เมื่อเราเข้าใจกรอบการทำงานทั้งหมดนี้แล้วคำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วเราจะเอาความรู้นี้ไปใช้ติดตามการใช้จ่ายเงินของประเทศ ให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง ก็เป็นคำถามที่อยากจะฝากให้ไปลองคิดกันต่อดูนะครับ